ดูดูดูม um. ีเบยดตากันแหฮงนำแฮงตางเมกีตงเมฮตางเียนจิมเนยเมกีอนเมฮยเมกีสเกีเรียงควานนิยมมมกเทยอปกอปกุควันจิมเกเทยยามมฮยอเกเทยละก็ยามเมกผิดมออมสนเอามึงเล่าเลยน้องเที่ยงเ้ยเมกีจงเที่ยงจังมฮขนาดซื่อเมนี่อ ปู่เป็นมาแม่มาตะเปล่าแม่เฮาเปลี่ยนมาอีเราโอ้ก่อนกันมาบายงแฮมบัดนี้มื้อมอกอันเกิดจักอีโอ้ฮับเพื่อนจักเกอเอ๊ะเรียกว่เบื่อจักเกอเมื้อโอ้มื้เคยละเกกระตําปงยงมื้อเฮกระตําปงยงมีดิกระตําเลยมือเฮบงเล่าเที่ยงนี้ ดาไิอรยกกระเทยกี่กละกังกระเทยแกมดอมมวยได้ซ้ำโอ้ความเบี้ยนี่ไม่ยังดีในเกยยงความอัมดอมโวยเฮ้บมาลอกับเที่ยงมือจากกระเทยกี่บล,ล,ลาบลยงบลาไม่มมมมเมจเ้มจหาหมดแตงหัวดาเบงโก้ไงจะก,กี่จะไปแตงตัวจากกี่เบงโก้แตมกีมก่มันกูะมันกูปุยเเนะออออ,อ,อปุยแล้ว <laughs> มีเสื้ออบูดในยมเมยเหอะเลันโอปุยนายงดาบปุยกุญปนิโอจนแหละเนียรโอเมือตัวอดม่ยดีแต่ตัวนี่เกิดจักมักาเมือใบเนื่งกาเปลียงมาปลิบมาปลบดับลานียามาเปลียงกวิรนี่คอยมุงจะเมมกุญซัเลยยงเมีกยงมีกุญและนาลสดดเฟดนี่ โอ้กูนแหละตาไปเตยียงในแนกเก๋าจำเตยียงเตเางะเรื่องเ่าขอเที่ยงยฮึยง <c oughs> อุปลาฟัด <c oughs> ฮึยูนกันนี่สมัยเลืมือสกีเราจีกายส่อนวิธีเตีรงโบขั้นตอนทมิตต้องทาสีตะนกกาลทาสียิ้มเพราะว่าเตียงอันบลีย์ฮึ ขั้นตอนที่สองเมื่อการเซซีมัดอีต้องเลือกเซซีสมพูเกิดจึงจิบเลียค่ะค่าเบลีย์เรเมและแตงอันซีมัดกีเกตักคร้งอีต้องเซอมนุม่พมพร้อมเด็ดตียุบเลยแล้วก็ค่ะค่ะ การท่าอมนุ่มเสกีเกิดจะแต่งอันซีมัดเดตักเรื่องมดมือกอมเลียนสำหรับอาทิตย์หน้ากีวันจันทร์โอจจไกซ่อนวิธีการห้องเพลงวันพุธโอจจไกซ่อนการแต่งระบบเติมและวันอาทิตย์โอจจไกซ่อนวิธีการกระซกโขรยแต่น้อเมื่อจำจุตนะสกีสมัยเล่ร้อยจมกอน โอ้ประตเกิดเลยโอ้จากกรฉมระส่อนวิธีการกระสอกครวยังมออือเฮยยงกระเทยสัมกี้ก็มายูทูบเบอร์เอนดาไปเที่ยงนี่ยงปเปเข้าเจอมาอเลอะยงเปอร์เนียมเออไม่เลาก็ทึกโอปเปิร์เนียมเนียมโอหันเงินเรื่องและ